สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
โอ้ย
ช่องพ่อแม่
มันอยากหัวมันเหรอมันเห็นอย่างว่าไดดิ
ผงเหล้า
แม่หน่อยพอทบคำไป
บ่ได้มี
แม่นี่ของเรา
เอ้ยผงอย่างนะ
แม่หาทองคำ
ทองคำ
อยู่แถวนี้แหละ
ผงพิเศษป่ะ ผงธนาคารตัวนั้น
อย่าท่าขี้จาง
ตอนนี้เขาเห็นแบบเป็นแบบว่า
นี่ไง นี่ไงมาต้องเอาธนาคารไปว่าไปมาก
โอ้ย
มากนะ อันนี้เป็นแนวคัด
ไปมากนะ อย่าน้อยนะ ไปมาก
เอาธนาคารไปมากนะ
มากไว้นะ
เออ
ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ อุ้ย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 พอฟิลเตอร์ละหยาดกัน ซื้อสองแถมหนึ่งเพิ่นว่า
อุ้ยเอามาอีกหน่อย
หมดแล้ว
มาเอาของมากี่เบอร์
เอาเป็นอย่างกันอีก
ตาตา
อยากจะเอ้ย
เอาน้องขา
เปิดระบาด
ไหม
บ่อยาก
ไปหมดเลย
โอ้ย
แดงไอ้ายเดี๋ยวนี้ไอ้ายบ่ได้ พี่มอนก็เอา พี่มอนได้แล้ว
แม่เห็นแล้ว
แนวหลังอ่ะ
มันก็คือไปหลายแห่งคลิปพูดเจอเขาไปทอด
เอากลับไปแบ่งกันมันหาบ่ได้
มันหายากแพงเด้อพ่อ
ภาพชัดเจ๋วเลย
จำกัดการขายว่ะ
จำกัดอยู่บ่
พี่มอนมีขวด
คลิปนี้ครับพี่น้องสิได้เบิ่งภาพชัดกว่าเก่าครับ
เต้
ไอ14เจลเลี่ยนมี14อันอ่ะดูข้างล่างมีปะ
มันเป็นอหย่างนั้นเขาหมายความว่าหยัง
นี่ไง
เขาไปเห็นหยังไอ้จิ
เอาไปท่าหน่ะ
ทายไปหยัง
ท่าให้มันขาว
เบิดแล้ว
ห่วยเอามาทานำมันเป็นหยังล่ะ
ทาแล้วจากผู้บ่าว
สามแถมหนึ่งเอ้ยสองแถม
ผู้ชายทาได้บ่
ผู้ชายท่าไหนคนนนท่าอยู่
บ่
คนนนหนาขาว
พ่อเอกคือสิ
คือสิบ่ได้ดอก
คือสิบ่ได้
เป็นหยังล่ะ
คนละสี
คนละสี
โอ้ย
เราไปเอาเงินลงมาด้วย
เอาอีหยังไม่อยากเขาเราจะของบ่มีเงินซื้อบ่
ไปเอาเงิน
อย่าเอาของมันออกไปที่ล่ะ
เปิดรถแน่
มือแรกครับ ตรงข้างกับหาเยสบางพีของเก่าเที่ยวที่แล้วครับเที่ยวทะเลดาวครับถ้าพี่น้องจำได้
ใช่เอ๋เอาพอเปิดคลิปไหม
บ่ตัวเก่าเนี่ย
ใช่เอ๋
ว่าเขาปวดหัวเลย
เขา
รู้เย็นดีนะ
รู้แล้ว
อยากปวดหัวแห้ง
ผมจะตัวที่นอน
โอ้คือมีกล่องหน้า ตัวลาอีกว่ากลับแล้ว
เขาบอกว่าสิมารออยู่นี้
มาเลยรอ
เวลาคนมันบ่สำคัญ มันเบิดความหมาย ลาหูอยู่ลาเบิดความหมาย
บ่สำคัญก็บ่บอกกันเนาะ
ลาหูอยู่ลาเบิดความหมายแล้วพอออกก็บ่มาเห็นบ่
ผมออบลงมาเคลียร์รีสอร์ท
เดี๋ยวพอกำลังมา
ว่าลาเบิดความหมายต่อไปลาก็คือเดินออกจากชีวิตของเรา ลาเห็นแล้วผู้ใดน่ะ
เนี่ย
ลาก็หูว่าลาบ่มีความหมาย
097197
ลาเบิดความหมายแล้วลาหู
โอ้บ่เบิดบ่เบิดบ่เบิดโอ้ยอยู่ในใจอยู่ในใจ
เจ็บใจไม่หายหมด
ตอนนี้ลาบ่อยู่ในใจเสมอแล้วแต่อยู่ข้างนอกหัวใจ
เหรอ ที่ไหนน่ะ เปิดกล้องเปิดกล้องโอ้ หลายรอบแล้วนี่
ลาหู ลาหูว่าลาบ่มีความหมายแล้ว ลาบ่ความหมายแล้วพ่อแล้วแม่นบ่ พอไปลาก็ต้องย่างออกจากชีวิตพ่อพ่อต้องเคลียร์ลาทิมเราแม่นบ่ ลาหู เออลาเข้าใจต่อไปลาก็สิทำหน้าที่ให้มันดีที่สุด ลาก็สิเฮ็ดหน้าที่ให้มันดีที่สุดถ้าพ่อบ่สนใจพ่อเมื่อลาลาก็สิเมื่อพ่อโอเค เฮาแฟร์ๆกันแล้วเฮาหูเฮาก็
จากเลยมันตั้งโหเลย
ใหญ่โต
ลาเข้าใจอยู่ลาเข้าใจดี เอิญไม่กินเขาวน้ำก็บ่อยากมา คนมันบ่มีความหมายก็น่าเสียนั้นนะพ่อเนาะ อยู่น้ำกันยักมือก็บ่ได้มิแต่ฝ่าที่สิหนีสิเมื่อ แล้วมันหยังดอก บ่เคยมีความหมายหยังดอก
ให้
นี่ล่ะกลับไปแล้วล่ะสิไปนอนล่ะบ่ออกมาแล้ว เสียใจเป็น
นั่น
บอกว่าเป็นพระธาตุเลย
ก็ไม่พ่อนี่นะพ่อก็มาหลังหูว่าหลาบ่มีความหมายหยัง ลาเข้าใจ
ขาดแล้ว
ลาเข้าใจอยู่อุตส่าห์ลามากกว่าเขามาแล้วก็หวังว่าลาสิได้มาขอบ่พ่อแม่ FC หรือมีผู้มีลาบ่
เอา
ลาอยู่ลาเข้าใจแต่ลาก็ยังมีอยู่นะ
รับเอาเนาะ
รับเอาตัว
รับเอาตัว
บอกก็แล้วแต่พ่อโลดพ่อเมื่อลาเข้าไปลาก็สิเมื่อพ่อคือกัน บ่เคยมีความหมายหยังดอกลาเบิดความหมายแล้ว เอียลูกทิม
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เพิ่นรับยาว เออรับยาว
ไปโลด แล้วพวกมันลุกเมื่อก่อนเนี่ยพ่อจะให้พ่อเคลียร์ถิ่มได้นะ
ขึ้นผมรถตู้จากบ้านแล้ว เดี๋ยวมันรถมาจอด
เสียใจเด้ แต่กับหัวรอได้อยู่
มือแรงครับ
ตกลงเสียใจที่ว่า
ห้าง
อันนี้เสียใจเลย
เยียบบางที
น่ะเห็นบ่บ่มาหาเลยนั่นหนี้แล้ว กันนี้แล้วเห็นบ่ขับรถไปใส่ หมู่เขาคืออยู่นี่ เออโอเค เมื่อความหมายแล้วก็สิหนีกัน โอเคเข้าใจ เข้าใจอยู่กับบ่หามนี่เดี๋ยวนี้
เสียใจเลย
บ่หา
เสียใจอยู่
บ่หาเพิ่นแด้
เสียใจแต่หัวรอปิด ไม่อยากมาแล้ว
เออ
หลายคนได้ แต่งานเราไม่คนหน่อยน้ำเลยกับเลยตรงป้าบอกเนี่ย
ว่าใส่อะไรอยู่นี่ ว่าใส่แล้ว
อันนี้เขาบังหน้าตาไป เวลา2 นาที
อ๋อสี่แยก
กำลังขับรถนี่ไง
เข้าใจอยู่ล่ะบ่ความหมาย ไม่เห็น อุตส่าห์ละฉันเงื้อคอยหาหนาไป แกว่าเห็นบ่คนอันนี้
ก็ต้องบอกว่าข่าวพูด
ถามไปโลด เมื่อยแล้วบ่อยากเว้าแฮง หลานเริ่มสิเป็นหมาแล้ว เก้าหมูอยู่ แต่เนี้ยสิล่ะแต่เนี้ยว่าคุณมันบ่สำคัญ
เออว่าอย่างไรก่อนว่าอย่างไร
เคลียร์ลูก
โทษทั้งเฟียดโทษตามเมียเนาะ
เคลียร์ลูกทิมเพราะตอนขยะ ของพ่อ บ่มีค่าความหมายใดๆที่เจ็บปานตายก็สร้าง
โอ้จังสันหาอย่างรอดเลย
เมื่อยน้ำ
อะไรขึ้นหน้าเซเว่น
เมื่อยเด้เมื่อยบ่
เมื่อยนะ
เขาจะพูดใครก่อน ฮัลโหล
นิดนึง มาครบทีมเลย
ครบทีมเลยความหมายอะไรเคลียร์
หนึ่ง
เหลือล่ะ
ไปออก
เอาแล้วพี่ใส่
เรานอนรับในเราบ่ได้ไปบ่ฮอดกับเสือ
เอา
จังจัง
หลับติ
ขาแจ้ง ขาฟัง พอไปกินเขาวน้ำกันก่อน คันบ่กินหลายเช็ด
โทรกันเป็น10 คนเนี่ยบ่หับบ่คน
โอ้ยสิฝ่า
ปกติเพิ่นจะโทรไปต้องหับแล้วหายเงียบไปเบิด
ทำงานโอ้โห
โทรไปใส่ก็เงียบ
ทำงานทุกวันนะ
นอกว่าซั่น นอก เฮ็ดงานบ่
เอาก็สิบ่
พี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ทักเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ตั๋ววันที่ 31 ครับ ใกล้
คูณสามอยู่แล้วบัด
ใกล้สิเบิดนะครับ 4,000 ใบ
จำไว้นะ คูณสามนะ
คือคูณสองแต่เว้นผมเนี่ย
เดี๋ยวเซเว่นเลี้ยวซ้ายมาเลยเด้อ
เปิดห้องวันที่ 20 ครับ 20 ธันวาคมนี้
เคลียร์ออกจาก
หรือว่าอยู่หน้างานก็มีครับ ช่วงทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ กทม. ก็มีบัตรอยู่หน้างาน
เคลียร์ลูก
เสือมี
เคลียร์ทีมโลดนะมันเป็นฟุตบอลพ่อยาก
ซักตากได้เลย
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
พอดีเลย
บอกเล่าไปแน่ บอกเล่าไปแน่
เปลี่ยนบรรยากาศ
อิง บอกพ่อไปนอนพุ่น ไปนอนที่เซาไหว
พอเนื่องนอนนี่ล่ะ คันนอนพ่อก็เห็นหน้าเป็นตาฟุตบอลพ่อก็เคลียร์
พอแล้ว เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนแล้ว มีเป้าใหม่แล้ว มีเป้าใหม่แล้ว
ลามปั่นไฟไหม้ป่า
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน
เล่นคู่แล้วเหรอดิ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามแหน่เด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
เจ๊ เจ๊ฝากมา
มื้อแลงกะพ้อกันคือเก่าครับ ห้างข้างห้างเยสบางพลีครับ
เสือมีอยู่
ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ
เจ๊เจ้าจะไปวนเหรอ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ